ครับสวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามครับหรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาเราลงคลิปต่างๆนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนความรู้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการ วิธีใส่สปริงโช้คนะครับบางคนอาจจะใส่ไม่รู้ว่าจุด mark มันอยู่ตรงไหนใส่ยังไงเพื่อจะให้มันสมบูรณ์ครับเดี๋ยว ผมขอข้ามขั้นตอนวิธีถอดวิธีใดก็มีวิธีถอดวิธีใส่ก็มีอยู่ในอีกคลิปอื่นครับแต่วันนี้จะสอนแบบ จะมีสมาชิกบางคนเขาใส่ สปริงโช้คไม่เป็นครับตัวนี้ผมขอยกตัวอย่างเป็นสปริงโช้คหลัง ของ Toyota อัลติส นะครับ ก็วิธีใส่ก็หาโช้คตัวดีๆนะครับที่ไม่เสียครับมาใส่แล้วก็กดสปริงครับ ก็บางคลิปบางขั้นตอนผมอาจจะทำไม่ให้ เห็นหรือไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูครับเดี๋ยวเอาเนื้อหาสำคัญเลยก็เดี๋ยวมาดูนะครับนี่คือโช้คใหม่ครับส่วนนี้สปริงเก่า วิธีจะใส่สปริง ก็ต้องใช้ตัว เป็นอุปกรณ์กดสปริงครับเพื่อให้สปริงมันต่ำลงเราก็จะได้ใส่บูท ใส่ บูทต่างๆแล้วก็ใส่ ตัวครอบนะครับฝา เขาเรียกเบ้าโช้คอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ ส่วนของข้างหลังมันก็จะเป็นแบบเว้าอย่างเงี้ยครับกลมๆเงี้ย ส่วนลูกยางก็ใส่เข้าไปเลยครับก็ มันจะมีลูกยางของมันอยู่ ถ้ามีอะไรเปลี่ยนใหม่ก็ใส่ไป ก็ดูวิธีใส่ครับ ตรงที่มันเป็นแบบ นูนๆเอียงลงนี่ให้เอาขึ้นข้างบนนะครับอย่างเงี้ยฮะ เบ้าโช้คมันจะกดลงพอดีเลย แล้วบางคนสงสัยว่า mark มันดูยังไง ข้างล่างมันจะดูง่ายครับข้างล่างมันจะมีตัวเว้าสปริงที่มัน เดี๋ยวผมให้ดู พอดีเหล็กตัวนี้มันบังอยู่ครับ มันจะมีตัวร่องของมันอยู่มันจะกดลงร่องตรงเว้านี่พอดีแล้วไอตัวท้ายสปริงครับส่วนข้างบนเราสังเกตแบบนี้ครับ สมาชิกท่านใดอาจไม่รู้ครับ เดี๋ยวผมจะขอครอบตัวนี้เข้าไปให้ดูก่อน ให้สังเกตตรงฐานนะครับฐานรูเดี๋ยวให้ดู สังเกตเห็นรูไหมครับรูตรงไอ้ เดี๋ยว ที่มันเป็นรูนะครับที่สำหรับไอ้ไว้ เสียบรูน็อตนะครับกับตรงไอ้คานข้างล่างครับฐานตรงเนี้ย รูมันจะเสียบได้อย่างเงี้ยฮะ ตรงนี้นะครับรูมันนะครับผมมันนิ้วแย่ได้อย่างเงี้ยฮะ ให้มันขนานกับหัวน็อตนะครับเนี่ยตรงขึ้นมาอย่างเงี้ยฮะ ปึ๊บ มองเห็นแนวไกลไหม นี่ รูตรงนี้นะครับให้มันขนานกับหัวน็อตนี้นะครับ นี่ให้มันขนานกับหัวน็อตนะครับวิธีสังเกต mark นะครับ รู เป็นแนวอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็หัวน็อตก็ต้องตั้งอย่างนี้ครับ สังเกตง่ายครับเวลาเราใส่มันจะมีน็อต ยึดอยู่ตรงนี้ต้องฐานตรงนี้ต้องตรงนะครับสำหรับ mark ข้างบนครับดูง่ายๆครับเดี๋ยวผมจะขอประกอบให้ดูแล้วก็เดี๋ยว จะมาชี้ ให้ดูอีกทีเพราะว่าตอนนี้ผมกดสปริงไว้แล้วเดี๋ยวสปริง <laughs> มันจะเด้งขึ้นเดี๋ยวใส่ไม่ทันเดี๋ยวขอใส่สปริงแป๊บ ขอใส่เบ้าไว้ก่อน ก็มีลูกยางครับอัดเข้าไป สังเกตดีๆครับแล้วก็เอา ฝาครอบอีกทีนะครับฝาครอบ ชึบแล้วก็คันนี้ขันน็อตยึดไว้เลย ขอยิงน็อตไว้แป๊บนึง เดี๋ยวจะไม่ทัน เบอร์17ครับหลังจากที่เรากดสปริงแล้วก็ใส่หัวน็อตยึดตรงหัวฐานไว้นะครับเบอร์17นะครับ เราก็มาดู mark กันนะครับ mark ก็คือสังเกตง่ายๆนะครับ ตรงฐานรูที่เสียบรูน็อตนะครับตรงนี้นะฮะ ที่มีนิ้วแหย่เข้าไปในรูน็อตเสียบตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องเป็นแล้วเราก็วัดดูนะครับตรงไปอย่างนี้ครับมันต้อง ขนานกับหัวน็อตข้างบนนะครับเนี่ยหัวน็อตข้างบนเนี่ยต้องขนานกันนะครับต้องตรงกัน อย่างนี้ครับ มองเห็นไหม ฐานตรงนี้นะครับที่เป็นรูครับตั้งไว้อย่างนี้แล้วก็หัวน็อตต้องมี ต้องตรง mark ต้องตรงกันหัวน็อตนะครับตัวนึงนะฮะ เพื่อจะไปเสียบตรงเบ้าถ้าสมมุติถ้าใครใส่ผิด ไม่ตรง mark นะครับแล้วก็ ฐานตรงนี้เป็นแนวตั้งอย่างนี้แล้วคราวนี้หัวน็อตตรงนี้เอียงไปอยู่ฝั่งนี้ครับ มันจะเข้ารูเบ้าตรงที่เบาะหลังไม่ได้นะครับสังเกตดีๆนะครับให้สังเกต mark ตัวนี้นะครับต้องขนานกันเราก็ต้องน็อตต้องตรงกับ ช่อง ฐานตัวนี้นะครับโอเคนะครับง่ายๆนะครับสำหรับท่านมือใหม่ที่อยากลองเปลี่ยนโช้คแล้วก็อัดสปริง แล้วก็สังเกต mark นะครับง่ายๆก็ลองไปทำดูนะครับสำหรับส่วนข้างล่างนี้ก็จะมี เดี๋ยวผมขอถอดไอ้ สปริง ส่วนฐานข้างล่างก็ mark มันก็เด่นชัดอยู่แล้วครับเนี่ยตัวสปริง มันจะลงร่องตรงนี้พอดีนะครับไอ้ตรงตูดท้ายสปริงเนี่ยมันจะมีเว้าตรงนี้ลงร่องดีส่วนไอ้ mark รูนี่ก็อย่างนี้แหละ หัวน็อตขนานตรงกับ อย่างนี้นะครับโอเคครับก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามครับ